สวัสดีค่ะ ภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาต่อยอดเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นกันค่ะ และความรู้ที่เอามาฝากกันก็คือ วลีภาษาญี่ปุ่นสั้นๆ พูดได้ทันใจ มี สิบเอ็ด วลีด้วยกันนะคะ จะเป็นวลีที่มีความหมายเกี่ยวกับประหลาดใจแล้วก็แสดงคำถามค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สิบเอ็ด วลีมีอะไรบ้างในแต่วลีก็จะมีตัวอย่างประโยคการนำไปใช้งานด้วยนะคะ จะได้เข้าใจและมองเห็นภาพกันมากขึ้น มาดูวลีแรกเลยค่ะ แปลกจัง น่าแปลก น่าจะมีอะไรผิดปกติ
おかしいな。何かおかしいな。おかしいな。
สำหรับวลีนี้นะคะ แสดงความหมายว่าผู้พูดรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างไม่ปกติหรือไม่ชอบมาพากล ใช้เมื่อไม่ทราบสาเหตุของปัญหา เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ
おかしいな。電源が入らない。
もう一度押してみたら？
ตัวอย่างประโยคนี้นะคะ โอคาชิน่าแปลกจัง เดงเกงก็คือไฟฟ้านั่นเองนะคะ ตามด้วยคำช่วยกะไฮระไนเป็นรูปปฏิเสธนะคะ ของไฮริมัสที่แปลว่าเข้านะคะ ก็คืออันนี้ไฟไม่เข้านั่นเอง ทั้งคู่สนทนาก็เลยบอกว่าลองกดดูอีกทีสิ โมอิจิโดะก็คืออีกทีอีกครั้งนั่นเองนะคะ โอชิเตะนะคะ โอชิเตะก็คือ อ่ากดนั่นเองนะคะ โอชิเตะมิตะระนะคะ ก็คือให้ลองกดดูอีกทีนั่นเองค่ะ โอเค เรามาดูวลีที่สองนะ ผิดหวังจัง เซ็งเลย
がっかりだよ。それはがっかりだね。
ええ、がっかり。
วลีนี้นะคะ แสดงความรู้สึกผิดหวังเมื่อไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ แสดงความรู้สึกหดหู่หรือเซ็ง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ
あのレストランどうだった？
がっかりだよ。サービスが悪くて。
มาดูความหมายกันนะคะ เพื่อนถามว่า あのレストランどうだったนะคะ あのレストランก็คือร้านอาหารนั้นนั่นเองนะคะ どうだったนะคะ どうだったก็คือเป็นยังไงบ้างนั่นเอง เพื่อนที่ไปมานะคะก็บอกว่ากักคาริดาโยผิดหวังจังนั่นเองซาบิสึกาวารุคุเตะนะคะ อะไรเอ่ยที่ทำให้เขาผิดหวังก็คือการบริการนั่นเองซาบิสึนะคะ มาจาก service ภาษาอังกฤษนะ แล้วตามด้วยคำช่วยกะค่ะ วารุคุเตะนะคะ ก็คือไม่ดีห่วยนั่นเองนะ โอเคนะสำหรับวลีนี้เรามาดูวลีต่อมากันเลย ไม่อยากจะเชื่อเลย
信じられない。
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 วลีนี้นะคะ แสดงความรู้สึกช็อกและสับสนงุนงงกับสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ แสดงความรู้สึกเหลือเชื่อมากๆ ไม่อยากจะเชื่อ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ
森さん、会社辞めるんだって。
え、信じられない。
มาดูความหมายกันนะโมริซังนะคะคือคุณโมรินั่นเองไคชะยาเมรุนดัตเตะนะคะก็คือลาออกจากบริษัทนั่นเองนะไคชะยาเมรุนะคะก็คือลาออกนั่นเองนะคะดัตเตะก็คือได้ยินได้ฟังมาเนาะได้ยินว่าคุณโมริเนี่ยจะลาออกจากบริษัทคู่สนทนาได้ยินก็บอกว่าเอ๊ะชินจิราเรไนอะไม่อยากจะเชื่อนะคะคืออาจจะไม่มีวี่แววมาเลยนะคะว่าคุณโมริจะออกนะคะอยู่ดีก็ได้ข่าวว่าจะลาออกก็เลยรู้สึกประหลาดใจไม่อยากจะเชื่อนั่นเองค่ะโอเคนะสำหรับวลีนี้มาดูถัดมาเลยจริงเหรอก็ไม่นะฉันไม่คิดอย่างนั้น
そうかな。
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 สำหรับวลีนี้นะคะแสดงว่าไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของอีกฝ่ายหรือมีความเห็นต่างเป็นวิธีการปฏิเสธความเห็นของอีกฝ่ายอย่างนุ่มนวลค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกัน
この服似合うんじゃない？
ええ、そうかな。
มาดูความหมายค่ะชุดนี้ใส่แล้วสวยดีใช่ไหมล่ะโคโนฟุคุนิอาอุนจะไนนะคะโคโนฟุคุก็คือชุดนี้นั่นเองเนาะนิอาอุนะคะก็คือเข้ากันเหมาะสมหรือจะแปลว่าสวยดีนั่นเองนะคะจะไหนก็คือเป็นการถามความคิดเห็นนั่นเองก็บอกว่าชุดนี้เนี่ยใส่แล้วมันเหมาะสมกับฉันมันสวยดีใช่ไหมล่ะทางคู่สนทนาเห็นต่างนั่นเองเนาะจริงเหรอฉันว่าไม่นะเอโซคานานั่นเองนะคะโอเคนะคะสำหรับวลีนี้มาดูวลีต่อมากันเลยทำไงดีเอาไงดี
どうしよう。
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 วลีนี้นะคะใช้พูดเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์คับขันแสดงความหมายว่ากำลังงุนงงทำอะไรไม่ถูกและรู้สึกถูกกดดันมาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ
どうしよう。資料が間に合わない。
何か手伝おうか？
มาดูความหมายกันนะโดชิโอนะคะทำไงดีชิเดียวกะมาเนียวาไนชิเดียวก็คือเอกสารนั่นเองนะคะตามด้วยคำช่วยกะมาเนียวาไนนะคะก็คือไม่ทันนะคะเสร็จไม่ทันนั่นเองทางเพื่อนก็เลยบอกว่ามีอะไรให้ช่วยไหมนะคะเสนอความช่วยเหลือไปนั่นเองนั่นนี่กะเทสดาโอกะนะคะก็คือมีอะไรให้ช่วยเหลือไหมนั่นเองโอเคนะคะสำหรับประโยคนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยไม่รู้จะพูดอะไรดี
なんて言っていいかわからなかったんだよ。
なんて言っていいかわからないけど。
なんて言っていいかわかりません。
วลีนี้นะคะใช้เมื่อไม่สามารถหาคำพูดที่เหมาะสมเมื่อถูกขอให้อธิบายหรือตอบคำถามบางอย่างได้ มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ
あの映画どうだった？
なんて言っていいかわからないけど、なんか泣けた。
อันนี้เพื่อนไปดูหนังมาใช่ไหมคะ ก็เลยถามว่าหนังเรื่องนั้นเป็นยังไงบ้าง あの映画どうだったนะคะ あの映画นะคะ ก็คือหนังเรื่องนั้น เอกะแปลว่าหนังหรือภาพยนตร์นั่นเองเนาะ โดดัตตาคือเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อนก็บอกว่าไม่รู้จะบอกยังไง นั่นเตอิเตอิกะวาการาไนเกโดนะคะ ก็คือไม่รู้จะบอกยังไง เกโดก็คือแต่นั่นเอง นั่งกะนาเคตะนาเคตะนะคะ ก็คือร้องไห้นั่นเอง แต่ดูแล้วก็คือร้องไห้เลยนะคะ เป็นสภาพของการที่อธิบายไม่ถูกนั่นเองค่ะ โอเคนะ มาดูต่อมากันเลย ไม่อยากจะเชื่อ ไม่มีทาง เป็นไปได้ไง บ้านะ
まさか。
まさか、まさか。
วลีนี้นะคะ แสดงความประหลาดใจต่อเรื่องที่ไม่น่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ และไม่เชื่อในสิ่งที่อีกฝ่ายพูด ไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ
日本が勝ったよ。
まさか、嘘でしょ？
อ่า เพื่อนบอกว่าญี่ปุ่นชนะล่ะ นิฮงกะคัตตะโยนะคะ นิฮงคือญี่ปุ่นนะ ตามด้วยคำช่วยกะ คัตตะนะคะ ก็คือชนะนั่นเอง อ่า เพื่อนก็บอกว่าเป็นไปได้ไง มัสค่ะ ล้อเล่นหรือเปล่า อุโซเดโช ก็คือล้อเล่นหรือโกหกหรือเปล่านั่นเองนะคะ ก็คือทีมญี่ปุ่นนะคะ อาจจะเป็นรองเยอะแต่กลับพลิกกลับมาชนะนะคะ ก็เลยรู้สึกไม่อยากจะเชื่อนั่นเองค่ะ โอเคนะ สำหรับวลีนี้มาดูวลีถัดมากันเลย จริงหรอ จริงดิ จริงอ่ะ
マジで？
えー、マジ？それマジ？
สำนวนนี้นะ แสดงความสงสัยหรือกังขาคล้ายกับสำนวนโฮนตัวนี้ หรือฮงขีเดะใช้เพื่อถามยืนยันว่าเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนั้นเป็นเรื่องจริงใช่ไหม เป็นสำนวนกันเองใช้กับเพื่อนคนในครอบครัว และเพื่อนร่วมงานที่สนิทกันเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ
森さん釣りが好きじゃない？友達と船まで買ったんだって。
マジで？すごいね。
มาดูความหมายกันนะ โมริซังก็คือคุณโมรินั่นเอง ซึริกะซุกิจะไน นะคะก็คือเขาชอบตกปลาใช่ไหมล่ะซึริก็คือการตกปลานั่นเองนะคะตามด้วยคำช่วยกาสกิก็คือชอบนะคะจะไนนะคะก็คือเป็นการสอบถามนั่นเองเนาะว่าคุณโมริเนี่ยชอบตกปลาใช่ไหมล่ะโทโมราจิโตฟุเนมาเดะคัตตันดัตเตะอ่าได้ยินมาว่านะคะมีคำว่าดัตเตะอยู่ท้ายประโยคเนาะโทโมราจิโตนะคะก็คือกับเพื่อนนั่นเองฟุเนมาเดะนะคะก็คือเรือนั่นเองคัตตันนะคะก็คือซื้อซื้อเรือนะคะโดยที่หุ้นกับเพื่อนนั่นเองนะคะเพราะเขาชอบตกปลามากนะคะก็คือซื้อเรือเพื่อจะไปตกปลานั่นเองทางคู่สนทนาก็บอกว่ามาจิเดนะคะจริงดิสุโกยเน่นะคะคือสุดยอดเลยนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างประโยคนะ
田中さん結婚するらしいよ。
嘘、それマジ？
ธนากาซังนะคะก็คือคุณธนากะเคคงซุรุราชิโยก็คือจะแต่งงานนั่นเองนะคะได้ยินว่าคุณธนากะจะแต่งงานทางคู่สนทนาบอกอุโซนะคะโซเรมาจินะคะล้อเล่นหน้าโกหกหรือเปล่านะคะโซเรก็คือเรื่องนั้นนะคะเรื่องอะไรเรื่องที่คุณธนากะจะแต่งงานนั่นเองมาจีนะคือจริงอ่านะคะก็คือเป็นการถามนั่นเองค่ะไม่อยากจะเชื่อเลยโอเคนะคะสำหรับตัวอย่างของมัจจิเดะกับมัจจินะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูวลีถัดมาค่ะอีกแล้วเหรอ
また？
またですか？
またか。
วลีนี้แสดงความประหลาดใจหรือตกใจกับบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกมาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ
あ、ネットがつながらない。
え、また？
มาดูความหมายกันนะอ้าวเน็ตต่อไม่ติดนะคะเน็ตตกก็คืออินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะซึนาการาไนนะคะก็คือต่อเชื่อมต่อเชื่อมต่อเน็ตไม่ติดนั่นเองมันก็บอกว่าเอ๊ะอีกแล้วเหรอเอ๊ะมาตาซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะอาจจะเกิดขึ้นบ่อยก็เลยใช้คำว่ามาตาอีกแล้วเหรอนั่นเองค่ะมาดูวลีถัดมาค่ะไม่แน่ใจไม่ชัวร์ไม่รู้เรื่อง
よくわかんないよ。
よくわかんないな。よくわかんない。
かよくわかんないな。
วลีนี้ใช้เมื่อไม่สามารถตอบคำถามหรืออธิบายประเด็นบางอย่างที่เฉพาะเจาะจงได้อย่างชัดเจนใช้ในความหมายกว้างๆจะใช้ในการสนทนาที่เป็นกันเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันนะ
部長は今朝、なんであんなに怒ってたの？
よくわかんないよ。
บูโจนะคะก็คือผู้จัดการฝ่ายนั่นเองตามด้วยคำช่วยว่าค่ะเคสะก็คือเมื่อเช้านั่นเดนะคะคือทำไมนั่นเองนะคะอันนานี่นะคะคือขนาดนั้นนะคะโอโคเตะก็คือโกรธหรือโมโหนั่นเองโมโหขนาดนั้นนะคะโอโคเตตะโนะนะคะเป็นการแสดงคำถามนั่นเองเนาะเราลากโหนขึ้นเสียงสูงนะคะทำไมเมื่อเช้าเนี่ยผู้จัดการฝ่ายถึงโมโหขนาดนั้นล่ะคู่สนทนาก็ตอบว่าโยคุวาการะไนโยก็คือไม่รู้สิก็คือก็ไม่รู้เหตุผลเนาะว่าทำไมถึงโกรธขนาดนั้นค่ะโอเคนะสำหรับวลีนี้ถัดมาค่ะไม่เข้าใจเหตุผลไม่เข้าใจว่าทำไม
わけがわかんないね。わけがわかんないよね。
わけがわかんないよね。もう、わけがわかんないよ。
ใช้เมื่อไม่เข้าใจว่าสิ่งนั้นหมายความว่าอะไรเป็นไปอย่างนั้นได้อย่างไรหรือไม่เข้าใจเหตุผลหรือความตั้งใจของอีกฝ่ายมักใช้ในบทสนทนาที่เป็นกันเองไปดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ
あの二人、また付き合い始めたんだって。
また？わけがわかんないね。
อาโนฟุตารินะคะก็คือสองคนนั้นนั่นเองมาตะก็คืออีกสกิไอนะคะคือการคบกันนั่นเองนะคะฮาจิเมตันดัตเตฮาจิเมตะนะก็คือเริ่มนั่นเองนะคะเติมอึนเข้าไปเนาะดัตเตะก็คือได้ยินมานั่นเองนะคะได้ยินมาว่าสองคนนั้นอะเริ่มกลับมาคบกันอีกแล้วนะทางเพื่อนก็บอกมาตานะคะอีกแล้วเหรอวะเคะวะคาไนเน่ก็คือไม่เข้าใจเลยเนาะก็คืออาจจะคบคบเลิกเลิกแล้วก็กลับมาคบกันใหม่ทำให้คู่สนทนาไม่เข้าใจเหตุผลนะคะว่าทำไมถึงกลับมาคบกันอีกนั่นเองค่ะโอเคนะก็ครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับ สิบเอ็ด วลีที่เอามาฝากกันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนยังไงลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้ลองพูดกันดูนะคะสำหรับวันนี้ทางช่องภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะมาตาไอมาโช
ありがとうございます。